สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะนะคะ ปีนี้นะคะได้ขายเสื้อโค้ทสวยๆนะคะ วันนี้นะคะปิ๊กมารีวิวนะคะ เป็นเสื้อนะคะ เสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อกันหนาวของเนี่ยค่ะ นะคะ งานค่อนข้างดีมากนะคะ เกาหลีไต้หวันญี่ปุ่นค่ะทุกคนนะคะ งานค่อนข้างจะเป็นงานที่คัดมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไปลูกค้าขายได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานที่ทำคัดส่งห้างนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะเราแบ่งมานะคะปิ๊กก็เอามาแบ่งนะคะ เพื่อที่จะมาให้ลูกค้านะคะ ได้ลองไปขายบ้างตอนแรกไม่ค่อยอยากจะเอามารีวิวเท่าไหร่เพราะว่าคิดว่าปีนี้มันไม่ค่อยหนาวเนาะแต่ว่า รู้สึกว่า หนาวลงทุกวันนะคะ ก็เลยอ่ะเผื่อว่าใครสนใจนะคะ เอาตรงนี้ไปต่อยอดนะคะ งานสวยมากแล้วก็เป็นงานที่พร้อมขายเลย เพราะว่าตัวนี้ปิ๊กทำส่งลูกค้าในห้างนะคะ หลายเจ้าเลยนะคะ แล้วก็ปีนี้ไม่ได้มา รีวิวให้ลูกค้านะคะ ปลีกเลยนะคะ อันนี้พี่ปิ๊ก ให้ลูกค้าที่ราคาพิเศษนะ คะ ให้ที่ราคาพิเศษนะคะ ตัวนี้เป็นงานที่คัดสามารถขายได้ทุกตัวเลยนะคะ ไปถึงสามารถนะคะขึ้นราวขายได้เลยนะคะ ทุกคน นะคะ ก็คือ ยิงป้ายนะคะ ลูกค้าไปถึงปุ๊บลูกค้าไปยิงป้ายเองเลยนะคะ ตรงนี้ปิ๊กไม่ได้ยิงป้ายให้ แต่เป็นงานที่เลือกมาแล้วคัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้ขั้นต่ำนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่50 ตัว งานขายได้ใช้ได้ทุกตัวเลยค่ะนะคะ ถ่ายเก๋ๆนะคะ ถ่ายเก๋ๆอันนี้คือสตูดิโอนะคะ สั่งพี่ปิ๊กหลายตัวเลยนะคะ เอาไปแบบทำแบบ ขายนะคะให้ลูกค้า นะคะ เอาให้ลูกค้าไปถ่ายรูปแล้วก็อีกนะคะ อีกหลายร้านที่เน้นเอาไปเช่านะคะ เอาไปให้เช่าใส่ช่วงหนาว ลูกค้าไม่ต้องไปหาเช่าเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ของพวกนี้นะ ปีนี้ขายไม่หมด ปีหน้าทำราคาได้อีก แล้วปีหน้างานจะยิ่งแพงนะคนนี้ ปีหน้าของจะยิ่งแพงนะคะ ปีหน้าราคาของแพงขึ้นอีก นะคะ ปีหน้าจะยิ่งแพงมาก เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ จากปีหน้าของแพงแน่นอนทุกคน นะคะงานมือหนึ่งก็มีประปรายนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะ ขั้นต่ำ50 ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ปิ๊กคิดราคานะคะ ลูกค้าอยู่ที่ตัวละ60 บาทนะคะ ขั้นต่ำนะคะ ขั้นต่ำ50 ตัว ตัวนี้ขายได้ทุกตัวเลยนะคะ ใช้ได้ทุกตัวเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้คัดมาแล้ว สวยๆนะคะ ยี่ห้อแบรนด์อะไรเงี้ยมีนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากลูกค้า 60 บาทนะคะ ลูกค้าปิ๊กเอาไปขายตัวหนึ่ง199นะคะ แล้วก็350เพราะว่ามันเป็นโค้ทสวยมากทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งหมวกและไม่หมวกเนาะงานดีมากปีนี้ยังหนาวได้อีกหลายตึบ นะคะ ยังหนาวได้อีกยังหนาวได้อีกดูสิทุกคนสวยๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอส่งแชทมาได้เลยนะคะ จ้ะอันนี้งานสวยมากๆนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่ นะคะ ปีนี้นะคะ ปีนี้คิดว่าหนาวนานทุกคน นะคิดว่าหนาวนานนะคะ มือหนึ่งมือหนึ่งอะไรมีปน สวยมาก บอกตรงๆเลย ว่าสวยมากนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาไม่ทันไลฟ์สดไม่เป็นไรค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอนะคะใน YouTube นะคะ ก็ส่งทักหลังไมค์ได้เลยงานสวยๆทุกคน งานแบบสุดๆเลยเนี่ยค่ะ อันนี้คือนะคะก็เป็นงานคัดมาแล้วนะคะ ไม่ต้องตีเสียใช้ได้ทุกตัวเลย นะคะ ตัวนี้ให้ลูกค้าที่ตัวละ60 บาท นะคะตัวละ60 บาทขั้นต่ำ50 ตัว นี่ค่ะสวยๆเลย เผื่อสวยมาก ข้างในบุเป็นแบบนิ่มๆเนี่ยลองดู นะคะสวยมาก นี่ก็มือหนึ่งสวยมาก อ่ะฝากไว้นะคะเผื่อใคร นะคะ ที่สนใจอยากจะเอาตรงนี้ไปต่อยอดนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ